สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องควายไทยไล่ทุ่งครับ เป็นคลิปต่อเด้อพี่น้องคลิปที่สองครับเป็นคลิปเสียมาเบิ่งราคางัวเด้อพี่น้องคลิปที่สองเนี่ยครับคลิปแรกเบิ่งราคาควายไปแล้วเนาะครับเนาะ ก็ยังอยู่กับ อยู่ ตลาดนัดวัวควายบ้านเตาถ่านเด้อพี่น้องเด้อตำบลหนองสังอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิครับ เพิ่นเปิดทุกวันอาทิตย์เด้อพี่น้องครับนี่ มีมีงัวมีควายหลายหลายพี่น้องครับมื้อนี้ก็บรรยากาศเบิ่งเอาเต็มอยู่ ผู้ใดสนใจก็มาหาเรียกงัวไป ขายไป เลี้ยงก็ มาหาเอาครับมีทั้งงัวทั้งควายครับมื้อเนี่ยเพิ่นเปิดทุกวันอาทิตย์พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมก็สิพาไปเบิ่งราคาแบบคร่าวๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อครับแต่ละตัวว่าราคาประมาณใดสิซ้ำใด แต่ว่ามีแต่งัวแม่พี่น้องเจ้าของเพิ่นจะไปใส่ ในห้อยของเจ้าตัวใดในห้อยจะเฝ้าไป ที่ ใส่เจ้าของเพิ่นไปใส่เพิ่นเนี่ย พี่น้องมีแต่งัวแม่พี่น้องเจ้าของเพิ่นไปทางใดเบิดบุพี่น้อง เอาครับเดี๋ยวชมกันไปครับในห้อยของเจ้าจากตัวเนี่ยในห้อย
ขายพอได้ที่สามร้อยขายได้อยู่
เอาครับพี่น้องไปเบิ้งไปเบิ้ง เดี๋ยวพี่น้องทั้งนี้มีแต่ตัวงามๆแต่ว่าหาเจ้าของบ่เห็นไหมเจ้าเป็นเจ้าของตัวใดเนี่ยครับ
เนี่ย
ก็ซื้อเราเตี๋ยเอาเป็นนายห้อยผมเนี่ยท่าน เอา เอาไม้ไม้ ไม้
ไม่ยัง
ถ่ายลง YouTube ในห้อยบ้านใดครับเนี่ย
ฮะ
ในห้อยมาจากบ้านใด
บ้านแทน
บ้านแทนเอามาจากตัวมือไหน
ว่ามาสามตัว
ใส่ของเจ้าตัวใดเนี่ย
เนี่ยขาวน้อยครับอยู่เนี่ย
เนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย ตัวนี้ห้องลายปันใด
ห้องสิบห้า
หมื่นห้า
หมื่นห้า
ตัวแม่แม่นบ่
ตัวผู้
ตัวผู้ตีไหนตัวนี้ตัวผู้
นั่นสิบสามห้าร้อย
อันนี้สิบสามห้าร้อยนี่ครับเป็นงัวตัวน้อยๆเนาะตัวใหญ่ว่าเป็นของเจ้าตีครับเนี่ยเบอร์โทรยังมีจำเบอร์โทรได้บ่
บ่บ่โทรมี
โอ้ย พี่น้องให้เจ้าเบิ้งนะครับของเรามีเบอร์โทรพี่น้องครับเอาไปเบิ้งตัวต่อไปครับว่าสิเป็น
ไปเพื่อ
เอ๊ะแต่ว่าเจ้าของเพิ่นไปทางใดเบิดล่ะพี่น้อง มีแต่งัวแม่พี่น้องมีแต่ตัวงามๆนี่ครับอยากถามราคาตัวนี้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ้งได้ครับนี่บักนานานี่ พวกครับมีแต่ตัวงามๆเจ้าของเพิ่นไปหากินข้าวกินน้ำกับบ่รู้พี่น้อง ไถครับไปเบิ้งตัวใดที่มีเจ้าของเพิ่นซะน่ะ เนี่ยครับงัวหลายอยู่หาเจ้าของบ่เห็น ไปครับไปเรื่อยๆ เห็นว่าสิพ่อเจ้าของเพิ่นพุ่นละ ตัวนี้เด้อครับ เอาเอา ในน้อยในห้อยของเจ้าจากบาทครับเนี่ย ตัวของเจ้าจงอยู่เนี่ย
สามห้า
สามหมื่นห้าในห้อยบ้านใดครับซื้ออย่างในห้อย
เออนนทัน
บ้านนนทันซื้ออย่างครับ
ซื้อเวท
ซื้อเวทเบอร์โทรอย่างครับ
ตะเวทตะเวทบอกเบอร์โทรเราเนี่ย
เบอร์โทรอย่างครับเนี่ย
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์
หกสี่เจ็ดหนึ่ง
หกสี่เจ็ดหนึ่งเอามาตัวเดียวเท่านี้บ่
ครับ
ตัวนี้ตีตัวจ้อยๆนี่จากบ้านเนี่ย
หมื่นเจ็ดห้าร้อย
เท่าไหร่ก็
สิบเจ็ดห้าร้อย
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยมันเป็นจ้อยๆเนาะ
เจ็ดพันห้าร้อย
ครับเป็นหัวขาดน้ำเลี้ยงเด้อพี่น้องครับ เอาโทรสอบถามโทรสอบถามตามเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้เด้อพี่น้องไปครับไปเบิ่งตัวต่อไปบัดนี้ แต่ว่างัวหลายๆเจ้าของเพิ่นไปใส่เบิดพี่น้อง ตัวนี้เด้ของใครครับของเจ้าบ่
ของ
เออ
ของพ่อจ้าอะไรเจ้าของเราจูงหัวอยู่น่ะเออ
ไหนว่า
เอาตัวนั้นเลยไป
มันตัวใหญ่มันบ่กล้าเข้าใกล้มัน เอาพี่น้องพอเจ้าของเราอยู่ไหนบ่ครับ ไว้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  ไปครับไปเบิ่งเรื่อยๆเอามาเบิ่งสายพันธุ์หูยาวพร้อมดูครับบัดนี้สวัสดีครับนายห้อยครับสวัสดีครับ อ่ะตัวนี้ห้องลายบันไดครับตัวใหญ่ๆเนี่ย
ตัวนี้ห้องหาที่หานึงท้องสองเดือนกว่า
ห้าสิบห้าเป็นหินดูเนาะครับเนาะ
เออ
ห้าสิบห้าห้อยซื้ออย่างห้อยครับ
ซื้อห้อยดำรง
ห้อยดำลงบ้านอย่างครับห้อย
บ้านห่างสูง
โอ้จากบ้านห่างสูงที่เนี่ย ปาดหินดูเด้พี่น้องครับนี่เบิ่งเอาตัว ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเดี๋ยวผมให้เพิ่นหัวเพิ่นออกก่อน โอ้บรรยากาศคึกคันน้องแท้ครับพี่น้องครับ บ้านห้างสูงมาจากทางเดียวกันด้วยนี่แหม่เบอร์โทรอย่างห้อย
เบอร์โทร
ครับ
ศูนย์แปดสี่เก้าหนึ่งหนึ่งแปดเก้าแปดหก
ครับเนี่ยเบอร์โทรครับ
คนกับที่พวกหูจักกี่หรอก
ครับเอาเอามาตัวเดียวเท่านี้สิครับ
มาสามตัว
เห็นไปใส่เบอร์ขายเบอร์เราตี
ทำได้นั่นน่ะ
ขายพวก
แม่นั่นห้องห้องห้าสิบเจ็ดนั่น
ขายตัวใด
นั่นแม่ลูกแม่นั่น
ตัวใหญ่ๆเนี่ย
แม่น
เนี่ยก็ต้องเหี่ยวอยู่เนี่ย
นั่งเหี่ยวน่ะแม่ลูกห้าสิบเจ็ดห้อง
แม่ลูกห้าสิบเจ็ดลูกตัวแม่ตี
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ห้าสิบเจ็ดด้วยพี่น้องครับอ้าวโทรมาสอบถามตามเบอร์โทรด้วยพี่น้องครับ
เออ
ไปครับไปเบื้องตัวต่อไปพี่น้องนี่ห้อยยังครับเนี่ย ซื้อห้อยยัง
ห้อยกระลองครับ
อยู่บ้านใดในห้อย
บ้านหนองดินดำครับ
บ้านหนองดินดำตัวนี้ที่เอามา
ครับตัวนี้กับลูก
เนี่ยลูกห้องไรบันได
ห้องสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดลูกตัวผู้หรือตัวเมียตา
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้สองหมื่นเจ็ดนี่ครับตัวนี้น้อยลูกผมก็เกิดตี
ครับลูกได้ ประมาณเดือนนี่แหละ
ได้เดือนหนึ่งสองหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับ
ราคาย่อมเยาพี่น้องเบอร์โทรจำได้บ่ครับ
ผมเบอร์ผมอ่ะ
เบอร์โทรเจ้า
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสามห้าศูนย์
หนึ่งสามห้าศูนย์
ห้าเก้าหก
ห้าเก้าหก โทรสอบถามตามเบอร์โทรได้เลยครับเด้อขอบคุณลายตาครับมา
ครับสวัสดีครับ
ไปพี่น้องพาไปเบิ้งตัวต่อไปจิไปเบิ้งตัวใหญ่ๆเลยครับบัดนี้ ตัว ตัวนี้ของผู้ได้ห้อยตัวเนี้ย เดี๋ยวครับสิพาไปเบิ้งตัวเบิ้งตัวน้อยแล้วสิเบิ้งตัวใหญ่ไปเรื่อยเลยครับนี่ ครับตัวโอ้นี่ครับพี่น้องมาพ่อตัวยางงามเลยครับนี่สวัสดีครับในห้อยผู้ใดเป็นเจ้าของเจ้าตี
ผมครับ
เอาเอาไม้ไม้ครับนี่พี่น้องได้เบิ้งงัวใหญ่อีกตัวหนึงแล้วครับนี่
ครับผม
ในห้อยหยังครับ
นายห้อยไก่สอนครับ
ถือ ไก่สอนบ้านใดครับ
ห้อยทัดห้อยทัด ห้อยห้อยทัดก็ได้ผลหมูห้อยทัดเออ
นี่ เอาห้อยได้แท้ๆบ้านหนองไห้
อยู่บ้านหนองไห้ครับ ครับผม
ตัวนี้ห้องลายบันไดครับ
เจ้านี่ห้องไว้หาสิมาครับติดท้องสองเดือนกว่าครับนี่
ห้าสิบ โอ
ค้รับโต
เป็นงัวพันธุ์อย่างว่าตัวใหญ่เลยงัว
มันออกเป็น ไทยไงผสมมามันนี่ละ
ไทยใหญ่ผสมบามัน
ครับผม
เบอร์โทรอย่างครับ
เบอร์โทรศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ห้าสอง
สามหกหกศูนย์
สามหกหกศูนย์
ครับผม
อ้าวโทรมาต่อรองสอบถามกันได้น้องห้อยเนาะ
ครับผม
ไปพี่น้องไปเบิ้งโตอื่นอีกเบิ้งโตใหญ่ๆแน่เบิ้งโตน้อยๆแน่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเห็นโตใหญ่ๆอีกตัวนึงแล้วจะพาไปเบิ้งโตใหญ่ๆเพี่ครับโตบักใหญ่เลย นี่พี่น้อง ไอ้ห้อยตัวนี้ของผู้ใดเนี่ย ตัวใหญ่ๆนี่ของไผ ของเจ็ดหมื่นเจ็ดในห้อยอีหยังครับโอ้เป็นแม่ในห้อยด้วยนี่แม่ ห้อยสวีบ้านใด บ้านสะเดาวานเจ็ดหมื่นเจ็ดเตี่ย พี่น้องโตบักใหญ่เลยครับนี่ เจ็ดหมื่นเจ็ดด้วยครับนี่เบิ้ง มันมันท้องบ่อย ท้องได้สองเดือนเจ็ดหมื่นเจ็ดต่อรองเบอร์เบอร์โทรอย่างครับ
แปดเจ็ด
ศูนย์
สองสี่ศูนย์สามเจ็ดเจ็ดศูนย์จ้ะ
ครับนี่เป็นงัวงัวพันธุ์ใหญ่เด้อพี่น้องครับ เบิ้งใหญ่แน่น้อยแน่เด้อพี่น้อง บัดนี้ก็ไปครับไปเบิ้งอีกดูมันมันบ่ค่อยมีตัวผู้เด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับบรรยากาศตลาดนัด ผมมาสวยเนี่ยจากน้อยเด้อครับนี่งัวก็สิเริ่มไปเบิดแล้ว โอ้มีงัวผู้พร้อมครับพี่น้องพี่ ไอ้ห้อยตัวผู้นี่ของผู้ใดเนี่ยของเจ้าบ่ ของไผใช่ของเรานี่ตีไอ้ห้อยของเจ้าตีตัวผู้เนี่ย
ครับครับผม
ห้อยสวัสดีครับ
ครับ
ถือไม้ผมเนี่ยห้อยห้อยยังครับเนี่ย
ห้อย ห้อยหมานโคราชครับ
ห้อยไม้โคราชเอาเอาม้าตัวผู้นี่นี่ตีครับ
ครับมาสองตัวครับตัวหนึ่ง
ตัวนี้ห้องลายบันไดห้อย
ตัวนี้ห้องน้ำเขามาสองห้องสามสิบแปด
สามสิบแปดสามหมื่นแปด
ครับ
เพิ่นอายุลายบันได
ผมอยู่สองปีก็แน่ๆ
โอ้พี่น้องมันแดดครับสองปีก็กลัวเนาะ
ครับ ครับสองปีหน่อย
ตาพี่น้องเดี๋ยวผมมูลเนี่ยเบิ้งมันแดดครับ
ครับ
ตัวบักใหญ่เลยครับตัวผู้เนี่ยครับเบิ้งเอา นี่ครับเบิ้งให้เบิ้งคักๆ
เพิ่นให้เพิ่นให้สามสิบสี่ห้าร้อยว่าหั่นน่ะ ครับ
<laughs> ให้สามสิบสี่ห้าร้อยยังวันตกลงกันได้อยู่
ครับไปว่าแล้วผมมาขายผมยอสามสิบห้า
หมอเสียวสามสิบห้าโอ้ยยังกันสองร้อยด้วยมี
เรียกกันห้าร้อย
ยังห้าร้อย
ครับ
คือไปเพิ่นซะสนะ
มันหายบ่ได้ไหมมันครับมัน บ่เป็นไร
บ่มีกำไร
ครับ
เอาเบอร์โทรอย่างไหนห้อยเจ้าเบอร์โทรอย่าง
บ่โทษผมผมบ่เล่นโทรศัพท์บ่เป็น
โอ้ยไหนห้อยบ่พกโทรศัพท์พี่น้อง
มีแต่ลูกผมไม่ผมไปไหนผมบ่ไปจ้ะ
ไป โอ้ไปเป็นน้ำหาเราอยู่บ้านด้วยครับกันผู้ใดมักงัวผู้เด้อเนาะ
ครับ
บ้านไหนบอกกันตีว่ากัน
บ้านโคงามครับบ้านโคงาม
บ้านโคกงามตำบล
ตำบลนางทุ่ม อำเภอแก้งคอ
ครับเป็นน้ำหาเอาเด้อครับผู้ใดเบิ้งคลิปผมแล้วคันอยากได้สไตล์งัวผูเนาะเอาขอบคุณหลายเด้อครับนายห้อยมันๆครับบัดนี้
เจ้าภูมิครับ ครับ ครับครับผมครับ
ไปพี่น้องไปเบิ้งโตต่อไปอีกครับบัดนี้
นะครับแม่นไงนี่นะ
อันนี้ก็ของเจ้าตี
บ่ครับแม่ไงผมแม่แม่แดงไงผมนะ
ผมไปท้ายเราได้เราว่างั้นน่ะ
เด้แม่ให้สิ
ผู้หญิงเราเป็นคนบอกราคาว่างั้นน่ะ โอ้แสดงว่ามาน้ำกัน
บ่ บุคคลเราบ้านเขาจะอยู่นี่อยู่ไกลๆอยู่
ที่ มีทั้งพ่อในห้อยแม่ในห้อยเราจะ หาพี่น้องมาเบิ้งบัดนี้มาเบิ้งสีดำด้วยพี่น้องนี่ครับอยู่กับนายห้อยสวัสดีครับนายห้อย
ครับสวัสดีครับ
ห้อยหยังครับแนะนำซื้อเนี่ย
ห้อยจอยมาแจ้ง
ห้อยจอย บ้านแจ้ง มื้อนี้เอามาจากตัวครับ
เอามาสามตัว
สามตัว
ได้ขายยังตัว
ตัวใดตัวนี้บ่ตัวดำนี่บ่
ตัวดำเนี่ยนะ
ตัวดำตัวผู้คือตัวแม่
ตัวเมีย
ห้องลายบันไดครับนี่
ห้องยี่แปด
สองหมื่นแปด นี่ครับตัวสีดำสองหมื่นแปดตัวใดอีกของเจ้าตัวนั้นบ่
นี่บ่บ่แล้วยังตัวเดียวละ
ไป ไปเบิดแล้ว
อืม
สองหมื่นแปดครับนี่ครับตัวสีดำผู้ใดมักสีดำเด้อเบอร์โทรหยังครับ
เออ โอ้ยจำบ่ได้ใช่ไหม <laughs>
<laughs> เบอร์โทรจำว่าได้อีกแล้ว
โทรศัพท์ไหม
โทรศัพท์ไม่เบอร์โทรจำว่าได้พี่น้องเอาน้ำหาตามบ้านเอาเรือสันเด้อ
เออ เอออยู่นี่ละคงมาตรฐานนี่ละบอกมาเอารถ
เอออยู่โค้งบ้านเตาถ่านใกล้ๆหน้าตลาดเนี่ยเนาะ
ในตลาดนี่ละ
นี่ครับนี่เบื้องหน้าเราไว้เดี๋ยวมาต่อรองเอาขันผู้ใด
โค้งหลักที่สองมาเลยเลี้ยวเข้าไปเลยเลี้ยว
ครับ ขันผู้ใดมักสีดำเนาะเอาขอบคุณหลายตาบัดเนี่ยไปพี่น้องพาไปเบื้องโตไม้อีกครับบัดนี้
อืม
ไปเนาะไปทางใดเนาะมันกับเบื้องเบิดสุดโตเราได้พี่น้องครับบัดนี้ นี่ครับเพิ่นก็สวยแล้วเพิ่นก็ทยอยเอางัวกลับบ้านกลับซ่องแล้วพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ให้เบื้องบรรยากาศคร่าวๆเด้อครับผู้ใดสนใจอยากมาเบื้องเองก็มาเบื้องได้ทุกวันอาทิตย์เด้อครับตลาดนัดวัวควายบ้านเตาถ่านเด้อพี่น้อง ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ